มอนเลี้ยงให้มันดี
โอ้ยโอ้ยเฮา
เออ เอามันวันนี้เรามาเพาะหนู
ของแรกเราต้องใส่ต้นหอมผักชี
ไม่ใช่ อันนี้ผักบุ้งเนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเอิม
เอามาไว้ก้น
ปุ๋ยธรรมชาตินะทุกคน
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไม่มีสารเลย
เท่านี้เท่าที่ยายใส่ไว้เนี่ย
เออ
มันจะได้ทำเป็นไง
ใช่ โอ้เยอะนะ
เนี่ย เออเยอะ
ไอ้ของหนูไม่เหมือนของยายเลย
เหมือนเป็นไรไม่ต้องให้มันเหมือน
ใช่แบบปี๊ด
อันนี้มี มีใบฉำฉาด้วยเนี่ยดีแหละมันก็มีประโยชน์ต่อ ต้นไม้แต่ว่าไม่รู้ว่าประโยชน์ยังไงมีอะไรก็ไปเสิร์ชดูเองก็แล้วกันนะ
จ้า
อืม
อ๋อ
เออ
หนูเคยเห็นเขาจะขุดฝังไข่ในไดโนเสาร์
หมดเข้าไปทางนั้นเวลาเรารดน้ำแล้วงั้นเดี๋ยวมันจะไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดไม่ต้องกด ลองใส่ดูที่อันไหนโยยายเพาะขึ้นม่อนเพาะแล้วไม่ขึ้นเออ ให้ตรงกลางกลางเวลามันขึ้นมามันจะได้ไม่
มันจะได้ไม่เบี้ยว
แค่ว่าเวลาเรารดน้ำแล้วมันไม่กระเด็นออกถุงนั่นแหละ ขนุนพันธุ์ดีเนี่ย
อันอย่างอะ
หวานอ่าเล็กทองประเสริฐ
ๆโอ้
ที่ยายหมอน
ชื่อรวย
โอ้ใช่ที่ยายหมอนเขาให้มาไง เอามากินนั่นน่ะแล้วมันอร่อยกรอบอร่อย รสชาติก็หวานพอดีพอดี ติดเม็ดไว้เนี่ยได้แค่เนี้ยก่อนหน้านี้แม่หนูคนโยนทิ้งไปหมดเลย
เดี๋ยวใบไม้ออกหน่อย
เลยไม่ได้ไปตามหาเอาได้แค่นี้แค่นี้ มันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้บางทีนะ
อ๋อ
บางบางเม็ดอะแต่ก็ดู ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของเขาไงยายก็ ที่โยนทิ้งไปแล้วมันขึ้นมาแล้วก็ ยายเอาไปปลูกไม่ก็ขึ้นเองเลยเออแล้วที่เอาไปปลูกวันนั้นก็น้านุชเขาเพาะ
เราได้สปริงเกิล นี่ยายแป๊บนึงนะหนูขอโรยสปริงเกิลก่อน
แล้วก็เอามาให้ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ม่อนก็ต้องมารดน้ำทุกวันนะถ้าฝนไม่ตก แต่ถ้าฝนตกก็ไม่ต้องรดเข้าใจไหมนะน้ำตรงเนี้ย
ธรรมชาติ
เออน้ำน้ำฝนนี่มาจากไฟคาเนี่ยประหยัดไม่ต้องเราไม่ต้องเอาน้ำประปาแต่ถ้ามันไม่มีน้ำฝนก็นะแต่ว่าเนี่ยแต่ก็ต้องระวังนะม่อนต้องคอยดูนะว่า ยายเพิ่งเทไปนะกระมังน้ำฝนนะ ลูกน้ำไงลูกน้ำมันเออมาไข่ยุงไม่ได้เราต้องเททิ้งทั้งนั้นนะเอาอันนี้ม่อนยกไปไว้ตรงนู้น
อืมใช่
โรยสปริงเกิลแบบนึง
เนี่ย ทำอย่างก็เป็นเมนู
ขอโรยโอริโอเอายายโรยด้วย
เออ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 ไป อ่ะไป
ไม่แป๊บนึงยังไม่เสร็จเลย
นี่เอาไปตั้งนู่น มอน เปื้อนแล้วเราเพิ่งอาบน้ำมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรปัดเอาก็ได้
ม่อนอย่ากวนดิทำก็ทำดี
เออ เออไปนู่นไปเลยตั้งตรงนั้น ตั้งตั้งเรียงๆเอาไว้ห่างๆอันนี้หน่อย
ๆอืม
ห่างมา ไว้นั่นแหละอ่า เอา
โอ้ยแล้วคนตากล้องจะถ่ายยังไงเดี๋ยว
เออถ้าฝนตกมาก็เราก็ให้ถูกแดดด้วยต้องด้วยแล้วก็ต้องรดน้ำ จับเป็นนี่หว่าอะไรไป